สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดคั่วไก่บ้าน เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี ไก่บ้าน กระเทียม หอมแดง บักพริกแห้ง ข่า ใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ ตะไคร้ ใบบักกูด ใบกะเพรา ผงชูรส คนอร์หมูก้อนหนึ่ง เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหมูเนาะค่ะ
ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข่าที่เฮาเตรียมไว้มาหั่น ข่าที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้ก็สิเป็นข่าเหลือง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ ตะไคร้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดสามต้น หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้งใส่ลงไปในครก แล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าบักพริกแห้งของเฮาเริ่มแหลกแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ข่ากับตะไคร้ที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก ในการตำคันแม่นว่าผู้ใดบ่มักแบบแหลกหลาย ก็สามารถตำหยาบๆก็ได้เนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่หอมแดงกับกระเทียมที่เฮาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าบักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิมาหั่นใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์เตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิมาสีกใบบักกูดเตรียมไว้ ใบบักกูดคันแม่นว่าผู้ใดบ่อยากสีกก็บ่ต้องสีกก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ความมักของเฮา แต่ว่าอันนี้แม่อันดาก็สิสีกเอาก้านมันออกจักหน่อยหนึ่ง หลังจากที่เฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันหมูลงไปจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาพริกแกงที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดจักหน่อยหนึ่งให้พริกแกงของเฮาหอม พอแต่ว่าพริกแกงของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิเอาไก่ที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป ไก่ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นไก่บ้าน ปริมาณนี่ก็คือว่าครึ่งโตเนาะค่ะ ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปก้อนหนึ่ง คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักคนอร์หมูก็สามารถใส่คนอร์ไก่ก็ได้เนาะจ้า แล้วแต่ความมักของเฮา เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่ใบบักกูดที่เฮาสีกไว้ใส่ลงไป แล้วแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำล้างครกลงไป แล้วเฮาก็สิปรุงรสด้วยผงชูรส 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเฮาก็สิผัดสิคั่วให้มันเข้ากันเนาะค่ะ พอแต่ว่าเฮาผัด เฮาคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แม่อันดาก็สิเอาฝามาปิดไว้ถ้าให้ไก่ของเฮาสุก แม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้จนกว่าน้ำในกระทะของเฮาสิแห้ง หรือว่าน้ำมันสิงวดเข้ากันเนาะค่ะ พอแต่ว่าไก่ของเฮาสุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่ใบกะเพรากับใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ